สวัสดีครับ พบกับผมนบอยฟิชชิ่งแล้วนะครับผม มื้อนี้ ผมสิพาทุกคนมาตกปลาอยู่ห้วยนะครับ มื้อนี้ไปบ่อก็ประมาณนะครับผมก็เลยเข้ามาห้วยครับ มาลุ้นกันนะครับว่าสิได้ส่ำใดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ฝาก นานานัก ตกปลาทุกท่านนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อออกมาให้ สนุกสนานนะครับ เราก็มาลุ้นนำกันนะครับผมมื้อนี้นะครับ เข้ามากับน้ำหมูน้อยบินเดี่ยว Channel นะครับเพิ่นกำลังอยู่ไกลอยู่นะครับผม เราก็ เริ่มลงเบ็ดไปแล้วนะครับได้ลงเบ็ดได้อ้อยเหยื่อไปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็จะมีเสียงรบกวนแน่นะครับผม อยู่ไกลลงสีคือเก่านะครับ เดี๋ยวติดตามนำกันเลยนะครับ ครับผมก็ได้ลงเบ็ดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ช่วงนี้ปลาก็กำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรก ปลากระแยงนะครับ ตกลำห้วยนะครับ มื้อนี้ก็ จักสิได้ส่ำใด ฝากติดตามด้วยนะครับนานาทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ถอนถอนไป โอ้ยปลานิลหน่อยครับ ใส่ปล่อยเดี๋ยวเอาไปปล่อยหนองนะครับสำหรับตัวน้อยๆครับ มีบ่อเลี้ยง อ้าว เดี๋ยวตอนแล้วครับ ถอนครับถอนถอนถอน ปลานิลครับปลานิล มาแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปปล่อยบ่อนะครับลงหนองบ่อเลี้ยง จะมีตัวน้อยตัวใหญ่ปะปนกันไปครับเพราะว่าเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เป็นไม้ธรรมชาติ ใจเย็นๆนะครับ ตก ไม้ธรรมชาติต้องใจเย็นๆเพราะว่า เราก็ลุ้นกันไปนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย สีเดือน ใส่ใหญ่ๆนี่ก็ถึงเกือบโลนะครับสำหรับปลานิลอยู่แถว คลองนี้นะครับ คลองตรงนี้จะอยู่ที่ ข้างไทยวัสดุนะครับ นานาท่านใดอยู่เขตร้อยเอ็ดนะครับสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ คลองธรรมชาตินะครับคลองห้วยเหนือ หลังโรงสีนะครับ ตอดแห้งแท้ สปิวนะครับสปิวตอดตึกๆๆเลย ลองเกี่ยวจะใส่เดือนเบิ่งครับ เผื่อปลานิลใหญ่สิเข้า วันนี้ ฝนตกครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ นั่งชิวๆเฮามาเนี่ย ฝนก็ตกนะครับ ทุนก็เดินเพราะทุนจักสิจั่งใด ปลาบ่ค่อยเข้านะครับมื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดู นะครับ นี่ก็สิพอได้ส่งผลงานนะครับ ติดตามมื้อแลงนะครับพี่น้อง โอ้ยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก ตกแรงคัก หัวแต่เอียนนะครับ เพิ่งเบาลงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ